สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะ มาแนะนำนะครับสาระความรู้นะครับเกี่ยวกับการ ใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อให้ท่านนะครับนำไปปรับใช้นะครับในชีวิตประจำวันนะครับ ซึ่งก็อาจจะช่วยแก้ปัญหานะครับ เกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์ของท่านได้นะครับไม่มากก็น้อยนะครับ หรืออาจจะช่วย เสริมประสิทธิภาพนะครับในการทำงานของเราให้ดียิ่งขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมี คำแนะนำนะครับมาฝากนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการ สร้าง รูปภาพนะครับแล้วก็มาทำเป็นกล่องนะครับ เป็นกล่อง หลายหลายหลายท่านที่ค้าขายสินค้าออนไลน์นะครับ แล้วก็ต้องการที่จะสร้างภาพแล้วก็ทำเป็นกล่องสินค้านะครับ ท่านก็สามารถที่จะทำได้ง่ายๆนะครับ เพื่อเพื่อ โดยไม่ต้องไปใช้โปรแกรม ที่เทคนิคสูงๆนะครับ สำหรับโปรแกรมที่เราจะใช้นะครับก็จะเป็นโปรแกรม Photoscape นะครับซึ่งเป็นโปรแกรมที่ ฟรีนะครับแล้วก็สามารถที่จะดาวน์โหลดมาใช้ได้นะครับ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับท่านต้องมีภาพนะครับที่ท่านต้องการจะทำเป็นกล่องนะครับ ตอนนี้ผมทำขึ้นมาแล้วนะครับเป็นตัวอย่างนะครับ ภาพก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็น เป็นยาวๆหน่อยนะครับ ก็ใส่อะไรเข้าไปก็แล้วแต่ท่านนะครับ เผื่อท่านอยากทำกล่องของท่านเองนะครับ ภาพก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับไปทำกล่องแล้วมันจะสวยนะครับ หลังจากนั้นก็ท่านเข้าไปโปรแกรม Photoscape นะครับ ก็นำคลิกเข้าไปนะครับ เมื่อเข้ามาสู่ตรงนี้นะครับก็จะมีเมนูให้ท่านเลือกหลายๆตัวนะครับ หากท่านต้องการ แสดงภาพต้องการแก้ไขภาพนะครับก็สามารถเลือกได้นะครับแต่ที่เราจะทำเนี่ยก็จะเป็นการทำกล่องนะครับกล่อง กล่องผลิตภัณฑ์นะครับกล่องผลิตภัณฑ์นะครับ ให้ท่านมาที่แก้ไขภาพนะครับก็มาคลิกตรงนี้นะครับ หรือจะมาตัวนี้ก็ได้นะครับแก้ไขภาพตัวนี้ก็ได้นะครับเมนูสามารถที่จะคลิกเข้าตรงไหนก็ได้นะครับตรงท่อนบนนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้นะครับผมจะไปตรงนี้นะครับคลิกนะครับ เมื่อเข้ามาสู่ตรงนี้นะครับ โปรแกรม Photoscape ก็จะให้ท่าน ค้นหาไฟล์รูปภาพนะครับที่ท่านต้องการนะครับจะแก้ไขนะครับ เมื่อท่านคลิกนะครับปั๊บนะครับ จะสังเกตว่าตัวเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนไป ก็จะแสดงรูปภาพที่ โปรแกรมสามารถอ่านได้นะครับขึ้นมาให้ดูนะครับ วิธีการทำนะครับก็ ให้ท่านนะครับ คลิก รูปภาพที่ท่านต้องการที่จะเอามาทำเป็นกล่องผลิตภัณฑ์นะครับ เพื่อใช้งานในเว็บนะครับ เป็นต้นนะครับ เมื่อคลิกตัวนี้ขึ้นมานะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันดับต่อไปนะครับท่านก็มาตรงฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์ แล้วก็คลิกนะครับ จะมีเมนูหนึ่งนะครับบอกว่านะครับ เราเลื่อนมานะครับ การทำภาพกล่องนะครับทำภาพกล่องนะครับ ท่านก็เลื่อนมานะครับ แสดงกล่องด้านขวา ในระดับไม่สูงนักนะครับหรือ ของด้านขวาอยู่ระดับกลางๆระดับสูงนะครับแสดงกล่อง เยื้องไปทางด้านซ้ายนะครับนะตรงตรงกลางหรือสูงสูงเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ อ ลองลองดูนะครับ ผมจะเลือกเป็นกล่องขนาดต่ำๆนะครับก็แล้วกันนะครับ ปั๊บนะครับก็ปรากฏว่าเสร็จแล้วครับภาพกล่องนะครับ กล่องสินค้านะครับสินค้ากล่องผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่งหากท่านทำเองนะครับบางทีหลายท่านอาจจะไปใช้โปรแกรม Photoshop นะครับนะถ้าไม่ เก่งจริงๆนะครับก็จะทำยากอยู่นะครับในในโปรแกรม Photoshop นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทำกล่องแบบง่ายๆนะครับง่ายๆก็จะดูเป็นเหมือน สินค้าเรามันเป็นกล่องให้อัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับในการ เอารูปภาพมาทำเป็นกล่องนะครับผลิตภัณฑ์นะครับ หลังจากนั้นเมื่อทำเสร็จนะครับ ท่านก็ ไปคลิกที่บันทึกนะครับ คลิกบันทึก ก็จะมีเมนูให้เลือกนะครับว่าท่านจะบันทึกแบบไหนนะครับ บันทึกทับ ไฟล์ต้นฉบับเลยก็กดตรงนี้นะครับ ถ้าบันทึกไปในโฟลเดอร์อื่นก็ คลิกตรงนี้นะครับแล้วก็ท่านก็จะสามารถเลือกโฟลเดอร์ได้ตรงนี้นะครับว่าจะเอาไปไว้โฟลเดอร์ไหน ถ้าจะบันทึกเป็นชื่อใหม่ก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็ option อื่นๆนะครับก็ สามารถที่จะติ๊กได้นะครับติ๊กได้ ผมจะบันทึกไปภายใน โฟลเดอร์ output กันแล้วกันนะครับ คลิกตัวนี้นะครับ ก็จบนะครับนะก็จบนะครับ หากอยากบันทึก ไว้ที่ใหม่ก็บันทึกเป็นนะครับ ก็จะให้เราใส่ชื่อไฟล์นะครับแล้วก็ตำแหน่งที่จะเก็บข้อมูลไปนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปแล้วก็เทคนิคนะครับในการทำกล่องแบบง่ายๆนะครับแล้วพบกันใหม่ครับครั้งหน้าครับอย่าลืม Subscribe กันนะครับสวัสดีครับ